สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนครับ วันนี้พบกับครูดิวเช่นเคยครับ กับรายวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้เราอยู่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้ครูดิวนำเสนอในเรื่องของการหาผลบวกผลลบโดยใช้ค่าประมาณนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราจะพิจารณาการหาคำตอบโดยใช้ค่าประมาณนะครับ ดูตัวอย่างแรกครับ หาคำตอบของ 385,467 บวกกับ 848,752 ครับ นักเรียนครับ เริ่มต้นนักเรียนหาคำตอบของมันก่อนนะครับ ตั้งบวกก่อนเลยไปทำในกระดาษทดนะครับ เหมือนที่ครูดิวสอนไปก่อนหน้านี้ คือตั้งหลักให้มันตรงกัน ถ้ามีตัวทดก็ให้ทดในหลักถัดไปนะครับ ทีนี้ครูดิวหาคำตอบมาไว้ให้แล้ว ถ้านักเรียนไปตั้งบวกกันปุ๊บจะได้คำตอบเท่ากับ เห็นไหมครับ จาก 385,467 บวกกับ 848,752 จะได้เท่ากับ 1,234,219 นี่คือคำตอบตรงเป๊ะๆนะครับ ดูทุกหลักดูทุกตัวบวกทุกหลักบวกทุกตัวจะได้เท่านี้ แต่ในกรณีนี้เราจะมาพิจารณาความสมเหตุสมผลของคำตอบโดยใช้ค่าประมาณ ซึ่งค่าประมาณเนี่ยครูดิวสอนไปแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ครูดิวสอนไปแล้ว ถ้าใครลืมนะครับให้กลับย้อนไปดูนะครับที่คลิปก่อนหน้านี้ในเรื่องของค่าประมาณนะครับเอามาดูนะครับ เริ่มต้นครับ มันมีตัวบวก2ตัวใช่ไหมครับ มีตัวบวก2ตัวนักเรียนก็เอา2ตัวนี้แหละมาหาค่าประมาณให้ได้ก่อน แล้วค่อยเอาค่าประมาณนั้นไปบวกหรือลบกันตามเครื่องหมายที่โจทย์กำหนดมาให้ อย่างเช่นข้อนี้นะครับ เนื่องจาก 385,467 นักเรียนจะประมาณให้เป็นจำนวนเต็มหมื่นเต็มแสนก็ได้นะครับ ในที่นี้ครูดิวประมาณให้เป็นเต็มหมื่นนะครับ ถามว่าเต็มพันได้ไหมก็ได้นะครับ เต็มพันแล้วเราค่อยเอามาบวกกันดูข้อนี้ก่อน ข้อนี้ครูดิวจะประมาณให้เต็มหมื่นเต็มหมื่นเต็มหมื่นเราก็ดูที่หลักพันนะครับ หลักพัน ถ้าสมมติไม่ทำตามครูดิวได้ไหมสมมติหนูจะประมาณให้เป็นเต็มแสนเลยได้ไหมคะ ได้ นักเรียนดูเต็มแสนแล้วดูหลักอะไรลูก เต็มแสนแล้วดูหลักหมื่นนี่เห็นไหมเลขอะไร เลข8เลข8แล้วปัดขึ้นหรือปัดลง ปัดขึ้น เห็นไหมครับ ทีนี้จาก 385,467 ประมาณให้เป็นเต็มแสน เลข8เราปัดขึ้นมันก็จะกลายเป็นประมาณ 400,000 นั่นเอง โอเคไหม ทันไหมลูก ใครไม่ทันบอกเด้อนะครับ เป็น 400,000 ทีนี้มาดู ตัวที่2 848,752 ก็จะประมาณให้เป็นเต็มแสนเช่นเดียวกันดูเต็มแสนแล้วดูที่หลักหมื่นหลักหมื่นแล้วเลข4เลข4ปัดขึ้นหรือปัดลงลูก ปัดขึ้นหรือปัดลงโอ้ครูที่ทำมือขนาดนี้แล้วให้ปัดลงนะครับ มันต่ำกว่า5นี่ปัดลงปัดทิ้งที่เหลือเป็น0หมดตรงนี้ก็จะได้เป็น800,000นะครับ นี่800,000โอเคเนาะนะครับอันนี้ประมาณแล้วได้400,000อันนี้ประมาณแล้วได้800,000ทีนี้จะได้จากค่าประมาณก็จะได้400,000นี่400,000บวกกับอีก800,000 400,000บวกกับ800,000ได้เท่าไหร่ครับ8บวก4 12เลข0อีกกี่ตัว5ตัว นี่400,000บวกกับ800,000ได้1,200,000นะ ต่อไปดังนั้น 385,467 บวกกับ 848,752 จะได้ค่าประมาณนี้ยกตัวนี้มาทั้งก้อนเลย1,200,000โอเคบอนี่ได้1,200,000ทีนี้เรามาดูว่า1,200,000เนี่ยมันได้ เห็นไหมมันมีค่าใกล้เคียงกันไหม ไม่ห่างกันจนทั่วที่ทั่วแดนนะไม่ห่างกันมากนะครับอันนี้ยังอยู่ในค่าที่มันใกล้เคียงกันแสดงว่าเราสรุปได้ว่าคำตอบ 1,234,219 จากเราตรวจสอบเนี่ยเป็นคำตอบที่ สม เหตุ สมผล เขาใช้คำว่าสมเหตุสมผลนั่นเองนี่คือการ ตรวจคำตอบนะครับแล้วก็ดูความสมเหตุสมผลของคำตอบโดยใช้การประมาณค่านั่นเอง ต่อมาเรามาลองดูอีกสักตัวอย่างนะครับพิจารณาการหาคำตอบของ 1,789,500 ลบกับ 839,700 อันนี้นักเรียนไปทดมาข้างนอกเลยตั้งหลักให้มันตรงกันลบได้ถ้าตัวไหนลบไม่ได้ให้ไปยืมเหมือนที่ครูดิวสอนไปคลิปก่อนหน้านี้นะครับนักเรียนป .4 กลับไปย้อนดูนะอันนี้ครูดิวไปทดมาข้างนอกมาแล้วได้คำตอบ 949,800 โอเค ทีนี้ทำยังไง นักเรียนดูลูกดูนะครับ พิจารณาความสมเหตุสมผลของคำตอบเนื่องจากเห็นไหม 1,789,500 แล้วก็เอามาประมาณค่าประมาณให้เป็นเต็มหมื่นเต็มพันเต็มแสนเต็มล้านก็ได้นะครับแล้วแต่นักเรียนนะครับดูข้อนี้ครูดิวจะประมาณให้เป็นเต็ม เต็มอะไรดีเต็มหมื่นเต็มหมื่นเต็มหมื่นดูนะ ถ้าจะประมาณให้เป็นเต็มหมื่น เต็มหมื่นเราดูที่หลัก พัน โอเคไหมเต็มหมื่นเราดูที่หลักพัน หลักพันเลขอะไรลูก เลข 9เลข 9 แล้วก็ปัดขึ้นให้หลักถัดไปอีก 1 จาก 8 กลายเป็น 9 ข้างหน้าเหมือนเดิม 1 7 9 0 0 0 0 โอเคได้แล้ว ข้อนี้ประมาณแล้วจะได้ค่าประมาณเป็น 1,790,000 นะครับมาดูตัวนี้บ้างตัวนี้ก็จะประมาณให้เป็นเต็มหมื่นนะครับเต็มหมื่น หรือใครจะประมาณให้เต็มพันได้ไหมก็ได้นะครับถ้าครูดิวประมาณให้เป็นเต็มหมื่นนักเรียนดูนะเต็มหมื่นครูดิวดูที่หลักพันหลักพันเลขอะไรจ๊ะ เลข 9เลข 9 ปัดขึ้นหรือปัดลง ปัดขึ้นให้หลักถัดไปอีก 1 เห็นไหมบวกอีก 1 ก็จะได้เป็น 8 4 ที่เหลือเป็นอะไรหมดเลย 0 0 0 0 นี่คือค่าประมาณได้แล้วก็จะได้ประมาณ 840,000 โอเคนะและนักเรียนก็นำสองค่านี้มาทำอะไรกันตามเครื่องหมายเลยต้องมาลบกันนะครับ 1,790,000 นะ นักเรียนตามให้ทันนะลูก นี่ 1,790,000 นำไปลบกับค่าประมาณที่เราได้คือ 840,000 840,000 นั่นเอง ลบได้ไหม ตั้งทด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  ตั้งทดตั้งทด ดูนะเอานี่เอาตัวนี้มาลบกัน 1 7 9 0 0 0 0 1,790,000 ลบกับ 840,000 ดูนะจะได้ค่าเท่ากับเท่าไหร่0ลบ0 0เหลือ0เหลือ0 9ลบ4เหลือ5ตรงนี้ครูดิวมองเป็น17อันนี้โดนยืมไปแล้วเหลือ0 17ลบ8เหลือ9อันนี้จะได้ค่าประมาณเป็น 950,000 โอเคนะเราก็นำมาเขียนเลย ได้เป็น 950,000 นี่ ได้แล้ว 950,000 ดังนั้น 1,789,500 ลบกับ 839,700 จะได้ค่าประมาณ 950,000 โอเคไหมทีนี้เราก็มาดูว่าค่าประมาณเนี่ยมันใกล้เคียงคำตอบที่เราคำนวณมาก่อนหน้านี้ไหมใกล้เคียงกันไหมลูก 949,800 กับ 950,000 ใกล้เคียงกันเนาะไม่ห่างกันมากเนาะลูกเนาะแสดงว่า 949,800 เป็นคำตอบที่ เราใช้คำว่าสม เหตุ สมผลนั่นเองโอเคเนาะ ทีนี้ครูดิวจะพาทำแบบฝึกหัดเราทำไปพร้อมกันเลยนักเรียนนะครับทำไปพร้อมๆกันเลยพิจารณาความสมเหตุสมผลของคำตอบเช่นเคยโดยการประมาณค่าเหมือนเดิมนักเรียนดูนะครับให้หาคำตอบของ 75,678,591 ลบกับ 3,258,109 อันนี้ครูดิวไปตั้งลบข้างนอกแล้ว นักเรียนตั้งหลักให้ตรงกันแล้วลบกันมาก็จะได้คำตอบนะครับ 72,420,482 นะครับ ทีนี้ได้คำตอบตัวนี้แล้วเรามาตรวจสอบความสมเหตุสมผลโดยดูค่าประมาณนะครับ พิจารณาจากค่าประมาณ เนื่องจาก 75,678,591 มีค่าประมาณ ข้อนี้ครูจะประมาณให้เป็นเต็มแสนเต็มแสนเต็มแสน ดูเต็มแสนบ้าง เต็มแสนครูดิวก็ต้องดูที่หลักอะไรครับ ถ้าจะประมาณให้เป็นเต็มแสน เต็มแสนก็ดูที่หลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นของเราคือเลข 7เลข 7 เราปัดขึ้นหรือปัดลงนะ ปัดขึ้น ปัดขึ้นให้หลักถัดไปอีก 1 บวก 1 จาก 6ข้างหน้าครูเขียนก่อน7 5 บวกอีก 1 ก็เป็น 7 ที่เหลือเป็นอะไรหมดเลย 0 0กี่ตัว 5 ตัว 1 2 3 4 5 ได้แล้วได้แล้ว นี่คือค่าประมาณจะได้เท่ากับ 75,700,000 โอเคนะ มาดูตัวนี้บ้าง เราจะประมาณให้เป็นเต็มแสนเหมือนกันนะครับ เต็มแสนก็ดูที่หลักหมื่น หลักหมื่นเราเลข 5 เลข 5 ก็ต้องปัดขึ้นให้หลักถัดไปอีก 1 โอเคเนาะ จาก 2 ก็จะกลายเป็น 3เขียนข้างหน้าก่อน 3 จาก 2 กลายเป็น 3 ที่เหลือเป็นเลข 0 หมดเลย 5 ตัว 1 2 3 4 5 โอเคเนาะ จะได้ค่าประมาณเป็น3,300,000นะครับ3,300,000 ทีนี้นักเรียนก็เอาค่าประมาณ 2 อันเนี้ยมาทำตามเครื่องหมาย มันเป็นเครื่องหมายลบก็เอามาลบกัน ก็จะได้เป็น 75,700,000 75,700,000 โอเค ลบกับ 3,300,000 นี่ 3,300,000เอามาตั้งลบตั้งลบ ตั้งหลักให้มันตรงกันยืมได้ให้ยืม โอเคนะ 7 5 7 0 อีก 5 ตัว นี่คือ 75,700,000 ลบกับ 3,300,000 ตั้งหลักให้ตรงกันแล้ว ถ้าตรงกันแล้วเริ่มเลย ลบกัน 0 0 0 0 0 ลบ 0 ก็เหลือ 0 7 ลบ 3 เหลือ 4 5 ลบ 3 ได้ไหมลบได้ 5 ลบ 3 เหลือ 2 อันนี้ดึง 7 ลงมา เพราะ 7 ไม่มีตัวลบแล้ว ดังนั้นข้อนี้จะได้เท่ากับ 72,400,000 เนาะ 72,400,000 นี่โอเค72ล้าน4แสนทีนี้นักเรียนก็ยกตัวนี้มาดูความสมเหตุสมผลของมันนะครับนักเรียนดูอันนี้ได้72ล้าน4แสนคำตอบที่เราหามาก่อนหน้านี้72ล้าน4แสน24,482ถือว่าเป็นค่าที่มันยังใกล้เคียงกันอยู่ไม่ห่างกันมากแสดงว่าดังนั้น75ล้าน6แสน78,591ลบกับ3ล้าน2แสน58,109ได้ค่าประมาณยกตัวนี้มาตอบเลยลูก72ล้าน4แสน นี่72ล้าน4แสนเห็นไหมดังนั้นแสดงว่า72ล้าน4แสน24,482เป็นคำตอบที่เป็นยังไงกัน ที่มันเป็นสมเหตุสมผลกัน โอเคเนาะ ต่อในข้อที่2หาคำตอบของ146,684,567บวกกับ7,376,456นักเรียนดูความสมเหตุสมผลของมันโดยใช้ค่าประมาณเริ่มต้นนักเรียนตั้งบวกกันก่อนตั้งหลักให้ตรงกันแล้วไปบวกนะครับในกระดาษทดมาปุ๊บทำเสร็จเรียบร้อยจะได้คำตอบเท่ากับ154,061,023นะครับทีนี้มาตรวจสอบความสมเหตุสมผลโดยใช้การประมาณค่านักเรียนดู อันแรกก่อน146,684,567ครูดิวจะประมาณค่าให้เป็นจำนวนเต็ม อะไรดี เต็มล้านละกัน เต็มล้านถ้าตรงนี้ครูจะประมาณให้เป็นเต็มล้านแสดงว่าครูต้องดูที่หลักแสนเนาะหลักแสนคือเลข6เลข6เรารู้แล้วว่าต้องปัดขึ้นก็บวกในหลักถัดไปอีก1ข้างหน้าเขียนมาเดิมก่อน1 4 6บวก1เป็น7ที่เหลือเป็นเลขอะไรหมดเลย0หมดเลยกี่ตัว2 4 6 1 2 3 4 5 6อันนี้เท่าไหร่นี่147ล้านนี่คือประมาณค่าแล้วต่อไปอีกจำนวนหนึ่ง7,376,456จะประมาณให้เป็นเต็มล้านเช่นเดียวกันเต็มล้านครูดิวก็ดูที่หลักแสน หลักแสนเลข3เลข3ครูดิวปัดขึ้นหรือปัดลง ปัดลง โอเคไหมปัดลงที่เหลือเป็นเลขอะไรหมดเลย0ข้างหน้าเป็นเลข7เหมือนเดิมที่เหลือเป็นเลข0อีก6ตัว1 2 3 4 5 6โอเคนะ ก็จะได้เป็น เดี๋ยวนี่7ล้าน โอเคทีนี้เราก็เอาค่าประมาณ2ตัวนี้มาทำตามเครื่องหมายเครื่องหมายเราเป็นเครื่องหมายบวกก็เอามาบวกกัน1ล้านขออภัย147ล้าน นี่147ล้านบวกกับ7ล้าน ตั้งบวกนะครับตั้งบวกกัน147ล้าน ครูดิวทดตรงนี้แล้วกัน ตั้งหลักให้ตรงกันนะ บวกกับ7ล้าน โอเค จึ๊บจึ๊บ0บวก0ได้0ได้0 0บวก0ได้0 0บวก0ได้0ได้0ได้0ทีนี้7บวก7ได้14ใส่4ทด1 4บวก1เป็น5 1ไม่มีตัวบวกดึงลงมาเป็น1ข้อนี้บวกกันแล้วจะได้154ล้านเขียนตรงนี้เลย154ล้าน โอเค ต่อไปก้อนนี้ก็ยกมาตอบเห็นไหมครับนักเรียนดู 146,684,567 บวกกับ 7,376,456 จะได้ค่าประมาณ154ล้าน นี่ โอเคทีนี้มาดูความสมเหตุสมผลกันบ้างความสมเหตุสมผลดูยังไงนักเรียนก็ดูคำตอบที่เราคำนวณมาก่อนหน้านี้คือ 154,061,023 มันก็ยังเป็นค่าที่ใกล้เคียง กับค่าประมาณของเราที่ได้ก็คือ154ล้านมันยังไม่ห่างกันมากลูกนะครับ นี่มันยังอยู่ใกล้เคียงกันแสดงว่า 154,061,023 ที่เป็นคำตอบของเราเนี่ยเป็นคำตอบที่ สม เหตุสมผล โอเค ทีนี้ครูดิวเพิ่มรูปแบบโจทย์ใหม่นะครับลองดูนักเรียนคล้ายๆกันกับโจทย์ที่ครูดิวพาทำก่อนหน้านี้ เขาให้พิจารณาความสมเหตุสมผลของคำตอบโดยโจทย์กำหนดมาให้ว่า 653,472 ลบกับ 48,736 ได้คำตอบเป็น 166,114 มันสมเหตุสมผลหรือไม่หรือพูดง่ายๆว่ามันถูกต้องหรือไม่นักเรียนก็มา ตรวจสอบกันเลยนะครับเรียนมาตรวจสอบกันเลยว่ามันสมเหตุสมผลกันไหมเนาะนักเรียนก็ตั้งเลยก็ได้ลูกตั้งลบเลยก็ได้แล้วค่อยมาตรวจสอบเป็นค่าประมาณโอเคเนาะเราจะได้ติ๊กตรงนี้ได้เริ่มต้นเอาตั้งก่อน โจทย์ว่ายังไงนะ โจทย์มันบอกว่า 653,472 เนาะ ลบกับ 48,736 จึ๊บจึ๊บ ลบกัน ได้เท่าไหร่ลูก ลบได้ไหมนี่ ไม่ได้ไปยืมในหลักถัดไป 12 อันนี้โดนยืมไปแล้วเหลือ 6 12ลบ6เหลือ 6 6ลบ3เหลือ 3 อันนี้ลบได้ไหม ไม่ได้ก็ไปยืมมาเป็น 14 อันนี้โดนยืมไปแล้วเหลือ 2 14ลบ7ก็เหลือ 7 2ลบ8ได้ไหมลูก ไม่ได้เนาะ ถ้าไม่ได้ก็ไปยืมมาเป็น 12 อันนี้โดนยืมไปแล้วเหลือ 4 12ลบ8เหลือ 4 4ลบ4เหลือ 0 อันนี้ไม่มีตัวลบดึงลงมา โอเคเนาะ นี่คือการลบได้คำตอบแล้ว ได้ 604,736 นี่คือคำตอบของมัน แต่อันนี้มันบอกว่าได้คำตอบแค่ 166,114 คำตอบเนี้ยสมเหตุสมผลไหมล่ะลูก ดังนั้นนักเรียนติ๊กเลย ไม่สมเหตุสมผล ถ้านักเรียนคำนวณตรงนี้ได้ นักเรียนจะไปเขียนตอบตรงนี้ได้ด้วยนะ เมื่อกี้เราคำนวณได้ตรงนี้ 604,736 คำตอบที่ถูกต้องคือ 604,736 นี่เราได้2คำตอบแล้วมันไม่สมเหตุสมผล แล้วก็ได้คำตอบที่ถูกต้องตรงนี้ โอเคนะ ทีนี้เรายังขาดตรงไหนลูก นี่ใจกลางนี่ เขาให้ตรวจสอบโดยการใช้ค่าประมาณ เราเรียนมาแล้วง่ายๆนะครับ การประมาณค่าของจำนวนแรกนี่ 653,472 ครูดิวจะประมาณให้เป็นเต็มหมื่น เต็มหมื่นดูที่หลักพัน หลักพันเลข 3 ปาดลงทั้งหมดเลย ที่เหลือข้างหน้าเหมือนเดิม 6 5 0 0 0 0 เมื่อประมาณค่าแล้วจะได้ค่าประมาณเป็น 650,000 โอเคเนาะมาดูจำนวนนี้บ้าง 48,736 ครูดิวจะประมาณให้เป็นเต็มหมื่น เต็มหมื่นดูที่หลักพัน หลักพันเป็นเลข 8 ปาดขึ้นบวกอีก1นะ นี่บวกอีก1จาก 4 กลายเป็น 5 ก็จะได้เป็น 50,000 นี่โอเคนะ 50,000 นักเรียนดูลูก ดู แต่ในที่นี้นักเรียนดูนะ แต่เราก็เอาค่าประมาณ 650,000 650,000 มาลบกับ 50,000 นี่ถ้าเราเช็คโดยใช้ค่าประมาณเนาะ 650,000 ลบ 50,000 ก็ได้ เหลือแค่ 600,000 เนาะ นี่ 600,000 นักเรียนดูแค่นี้ก็ได้ มันก็ขัดแย้งกันอยู่แล้ว นักเรียนก็ตอบไม่สมเหตุสมผล แต่สุดท้ายเห็นไหมครับ ดังนั้น 653,472 ลบกับ 48,736 จะได้ค่าประมาณเป็น 600,000 ซึ่งมันขัดแย้งกับโจทย์ตรงนี้ นี่ตรงนี้มันขัดแย้งกัน แสดงว่าคำตอบไม่สมเหตุสมผล ตรงนี้เราก็คำนวณมาตั้งแต่ทีแรกแล้วที่ครูดิวพาคำนวณเนาะ อันนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วก็ยกคำตอบมาขัดแย้งกับมัน โอเคนะ เราไปต่อข้อที่2เลยนะลูก มาดูข้อที่2ทีนี้ ข้อที่2เขาบอกว่า 3,687,934 บวกกับ 1,421,365 ได้คำตอบเป็น ขอไป 4,109,299 โอเคเนาะเราก็มาเริ่มเลยนะครับนักเรียนอยากรู้ว่ามันคำตอบมันถูกต้องไหมไอตัวเนี้ยที่โจทย์ให้มาเนี่ยมันถูกต้องไหมนักเรียนก็มาตั้งบวกเลยก็ได้ในกระดาษทดของเราการบวกเลขตั้งหลักให้มันตรงกันก่อนนะครับ 3,687,934 บวกกับ 1,421,365 เมื่อหลักตรงกันแล้วเราก็เริ่มบรรเลงกันได้เลยบวกกันชึบชึบ5บวก4ได้9 9 6บวก3ได้9 9บวก3ได้10 2ใส่2ทด1 7บวก1เป็น8ตัวทดอีก1เป็น9 8บวก2เป็น10ใส่0ทด1 6บวก4เป็น10ทดอีก1เป็น11ใส่1ทด1 3 4 5โอเคได้คำตอบแล้วนี่คำตอบที่ถูกต้องคือ 5,109,299 ขัดแย้งไหมลูกห่างกันเลยเนาะห่างกันลิบหลีเลยแสดงว่าคำตอบข้อนี้เป็นคำตอบที่เป็นยังไงลูกมันไม่สมเหตุสมผลนักเรียนก็ติ๊กไม่สมเหตุสมผลแล้วเราคำนวณได้แล้วนี่ตรงนี้เราได้คำตอบคือ 5,109,299 เราก็ยกมาตอบตรงนี้ได้ด้วยเป็นคำตอบที่ถูกต้องก็คือ 5,109,299 นั่นเองนะครับแล้วเราก็ยกอีกตัวหนึ่งนะครับตรวจสอบความไม่สมเหตุสมผลนี่มันไม่สมเหตุสมผลเพราะอะไรก็มาดูค่าประมาณก่อนดูค่าประมาณก่อนลูกค่าประมาณของ 3,687,934 ครูดิวจะประมาณให้เป็นเต็มอะไรดีเต็มแสนแล้วกันถ้าเต็มแสนเราดูที่หลักอะไรนะเต็มแสนจำได้ไหมเนาะค่าประมาณเต็มแสนเราดูที่หลักหมื่นนี่หลักหมื่นเราในที่นี้คือเลข8หลักหมื่นเลข8ปัดขึ้นหรือปัดลงลูกก็ปัดขึ้นอีก1ข้างหน้าเหมือนเดิม3จาก6เพิ่มอีก1เป็น7ที่เหลือเป็นเลขอะไรหมดเลยลูกเลข0หมดเลยกี่ตัว5ตัวนี่ก็จะได้เป็น 3,700,000 โอเคมาดูอีกจำนวนหนึ่ง 1,421,365 ครูดิวจะประมาณให้เป็นเต็มแสนเต็มแสนดูหลักหมื่นหลักหมื่นในที่นี้เลข2เลข2เราก็ปัดขึ้นบวกให้หลักถัดไปอีก1ข้างหน้าเหมือนเดิม1เลข4บวกเพิ่มอีก1เป็น5ที่เหลือเป็นเลข0 0 0 0 0โอเคได้ค่าประมาณเป็น 1,500,000 ทีนี้เอามาทำอะไรกันก็เอามาบวกกันนะครับ นี่เอามาบวกกันเอามาบวกกัน นักเรียนก็ไปตั้งทดเลยลูกตั้งหลักให้มันตรงกัน มีตัวทดกับทด โอเคนะ ตั้งหลักให้ตรงกัน ไหนนะครูดิวกระดาษทดก่อน ตรงนี้แล้วกันพื้นที่ว่างๆตรงนี้นะ นี่ตรงนี้ เอาเป็น3,700,000เดี๋ยวครูดิวขยับปึ๊บ เดี๋ยวครูดิวคิดลอกโจทย์ก่อนนะ3,700,000ชึบชึบบวกกับ1,500,000ตั้งหลักตรงกันแล้วนักเรียนดูนะตรงนี้นะลูกตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตั้งหลักตรงกันแล้วก็เอามาบวกกัน ง่ายๆเลยด้านหลังง่ายมากเลย0บวก0ได้0 0บวกกันเนาะอันนี้บวกกันได้0บวกกันได้0 7บวก5ได้10 2ใส่2ทด1 3บวก1เป็น4ตัวทดอีก1เป็น5โอเค ข้อนี้ได้5,200,000 5,200,000นักเรียนดู บวกกันได้5,200,000นี่5,200,000ดังนั้นค่าประมาณก็จะได้เป็น5,200,000นักเรียนดูตรงนี้ก็ได้ ดู พิจารณาความสมเหตุสมผลจากค่าประมาณตรงนี้5,200,000กับตรงนี้4,100,000มันห่างกันมากไหมลูกห่างกันมากแสดงว่าคำตอบมันขัดแย้งกันแล้วนี่มันไม่สมเหตุสมผลเราก็ติ๊กไม่สมเหตุสมผลและก็ยกคำตอบที่มันถูกต้องที่ครูดิวพาคำนวณตั้งแต่เริ่มแรกนี่นะครับเอามาตอบซะโอเคเนาะ ก็จบแล้วในเรื่องของ การหาผลบวกผลลบโดยใช้ค่าประมาณนะครับแล้วก็การตรวจสอบความสมเหตุสมผลที่ครูดิวได้สอนไปนะครับครูดิวก็ฝากให้นักเรียนช่วยกันทบทวนนะครับฝึกทำแบบฝึกหัดบ่อยๆนะครับในช่วงนี้ก็หมั่นดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ สวมหน้ากากอนามัยล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์และอย่าลืมกด ติดตามนะครับ <laughs> กดติดตามช่องครูดิวคนบ้านเอ๋งไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของนักเรียนทุกคนและของผู้ปกครองทุกคนนะครับด้วยความเป็นห่วงเป็นใยของคุณครูดิวสำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ